มาเข้าครัวกับป้าหลิวกันจ้า
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ซิงเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ค่ะ วันนี้เป็นวันดีของคนจีนนะคะ ป้าจะมาทำเมนูที่เป็นมงคลให้ทานค่ะ ผัดซุปเปอร์หมี่ซั่วค่ะ มาลงมือทำกันเลยจ้า เรามาดูส่วนผสมทั้งหมดของหมี่ซั่วกันนะคะ เรามาดูความหมายมงคลในส่วนผสมของหมี่ซั่วกันจ้า ถึงเวลาลงมือแล้วค่ะ เริ่มเลยค่ะ เริ่มจากการต้มน้ำให้เดือด เมื่อน้ำเดือดแล้วเราก็เทน้ำมันลงไปเลยค่ะ รอสักครู่ เมื่อน้ำเดือดได้ที่แล้ว เราก็ใส่เส้นหมี่ซั่วลงไป ปิดฝา ก่อนเราจะนำเส้นหมี่ซั่วขึ้นจากน้ำร้อน เราควรจะปิดแก๊สก่อนนะคะ นำเส้นหมี่ซั่วตักขึ้นใส่กระชอน แล้วนำไปล้างน้ำเย็นให้ทั่ว แล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำก่อนนำมาผัดค่ะ ช่วงที่เรารอให้เส้นหมี่ซั่วสะเด็ดน้ำ เรามาเตรียมขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ตอนนี้คือการผัดเครื่องใส่เส้นหมี่ซั่วนะคะ กระทะให้ร้อน แล้วใส่น้ำมันลงไป ตามด้วยกระเทียมสับ ผัดให้เหลืองหอม แล้วใส่เนื้อหมูตามจ้า เมื่อหมูสุกดีแล้วให้ใส่เนื้อไก่ลงไป ใส่ฮอทดอก หมึกบั้ง และหมึกกรอบค่ะ ผัดเนื้อสัตว์ไปได้สักครู่หนึ่ง น้ำของเนื้อจะออกมา เราตักใส่ถ้วยไว้นะคะ เอาไว้ใช้อีก เมื่อเราตักน้ำของเนื้อเสร็จแล้ว เราก็จะมาใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ ตอนนี้ใครจะใส่น้ำมันก่อนเทไข่ลงก็ได้นะคะ เวลาที่เราเทไข่ลงไปผัด ให้เททีละฟองนะคะ จนผัดจนไข่สุกดีแล้วค่ะ เป็นอันใช้ได้ ตักขึ้นพักไว้อีกเช่นกันจ้า และเรามาเตรียมขั้นตอนสุดท้ายกันเลยจ้า อีกนิดเดียวก็จะได้ทานแล้ว ค่ะ เราจะมาประกอบร่างหมี่ซั่วกัน ขั้นตอนนี้นะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อน ใส่กระเทียมสับและเห็ดหอมลงไปผัดเลยจ้า ใส่น้ำสต๊อกที่เราเก็บไว้นะคะ ใส่ผักตามลงไปเลยจ้า ใส่ผักทุกอย่างเลยนะคะ เมื่อเราผัดผักจนสุกดี เราก็จะใส่เส้นหมี่ซั่วลงไปค่ะ เมื่อผักกับเส้นเข้ากันดีแล้ว ใส่เครื่องที่เราผัดไว้ลงไปเลย เวลาที่เราผัดเส้นหมี่ซั่วนะคะ เราจะใช้วิธีคลุกเคล้าไปมานะคะ ไม่ให้เส้นมันขาดค่ะ ถ้าเส้นขาดแล้วจะดูไม่น่ารับประทานค่ะ จะดูออกจะเละๆค่ะ และเป็นความเชื่ออีกอย่างหนึ่งนะคะ คือกินหมี่ซั่วแล้วเนี่ย จะทำให้ชีวิตยืนยาวค่ะ เส้นเลยต้องไม่ขาดค่ะ เรามาเริ่มปรุงรสกันเลยจ้า ใส่ซีอิ๊วขาว ตามด้วยซอสปรุงรส น้ำมันหอย น้ำตาล ซีอิ๊วดำ ผงปรุงรส และน้ำเปล่าค่ะ พริกไทยเนี่ยใส่ขั้นตอนสุดท้ายเลยนะจ๊ะ ใส่ตามสัดส่วนที่ให้ไว้เลยนะคะ ใครชอบทานเผ็ด ก็ใส่พริกป่นได้จ้า ลองทำทานกันดูนะคะ รับรองว่าอร่อยค่ะ ที่บ้านของป้าทำทุกปีค่ะ ทำไหว้ด้วยค่ะ ในวันตรุษจีนปีนี้ ป้าก็ขอให้เพื่อนๆ มีแต่ความสุข สมหวัง รวยๆ เฮงๆ ตลอดปีตลอดไปนะคะ ขอให้เมนูนี้เป็นสื่อให้คำอวยพรของป้าไปสู่เพื่อนๆ นะคะ และแล้วเมนูก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาจัดจานกันค่ะ มาดูซิว่าสุดท้ายแล้วหน้าตาจะออกมาน่ากินไหม ถ้าเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้ กดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ใส่ใจอะไรก็อร่อยนะคะ